สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจจากอรรถกถานักขัตตชาดกมาคุยกันนะคะ ว่าด้วยเรื่องประโยชน์คือฤกษ์ค่ะ
สวัสดีครับ อืม หัวข้อนี้น่าคิดนะครับ ประโยชน์คือฤกษ์
ใช่ค่ะ มันเหมือนการตั้งคำถามว่า ระหว่างการรอฤกษ์งามยามดีที่คนอื่นบอก กับการคว้าประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย อะไรสำคัญกว่ากัน
ครับ พระพุทธเจ้าท่านเล่าเรื่องนี้ไว้ตอนประทับที่วัดพระเชตวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องมันเกี่ยวกับเอ่ออาชีวะท่านหนึ่งที่แบบว่าเข้ามามีบทบาทในงานแต่งงาน จนเกิดเรื่องขึ้นมา
อ๋อครับ เล่าเลยครับว่าเป็นยังไง
คือเรื่องมันเริ่มจากมีครอบครัวหนึ่งจากชนบทนะคะ เขาไปสู่ขอลูกสาวของครอบครัวในเมืองสาวัตถีให้ลูกชาย
ครับ ก็เป็นเรื่องปกติของการแต่งงานสมัยก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตกลงวันรับตัวเจ้าสาวกันเรียบร้อย แต่ว่าพอถึงวันจริงเนี่ยสิคะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ฝ่ายชายกับชนบทเนี่ยค่ะ เออเขาเดินไปถามอาชีวะที่คุ้นเคยกันว่า เอ๊ะ วันนี้ฤกษ์ดีไหมจะไปรับเจ้าสาว
อ้าว ไปถามวันนั้นเลยเหรอครับ ทั้งที่กำหนดวันกันไว้แล้วนี่นา
นั่นน่ะสิคะ แล้วประเด็นคืออาชีวกท่านนั้นน่ะ โกรธ
โกรธ โกรธทำไมครับ
โกรธเพราะว่าไม่ได้มาถามแต่แรก เหมือนไม่ให้ความสำคัญ มาถามเอาวันสุดท้ายเลยแกล้งบอกไปเลยค่ะ
แกล้งบอกว่าอะไรครับ
บอกว่าฤกษ์วันนี้ไม่ดีเลย แย่มาก ถ้าจัดงานไปเนี่ยจะเกิดความพินาศ
โอ้โห แรงเหมือนกันนะครับ แล้วทางฝ่ายชายว่าไงครับ เชื่อไหม
เชื่อสนิทเลยค่ะ คือด้วยความเชื่อสมัยนั้นด้วยมั้งคะ ก็เลยไม่เดินทางไปรับเจ้าสาวตามที่นัดไว้
อ้าว แล้วทางฝ่ายเจ้าสาวเลยครับ
ทางเมืองสาวัตถี ครอบครัวเจ้าสาวก็เตรียมงานรอเลยค่ะ จัดเต็ม แต่พอรอแล้วรอเล่า ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ไม่มา
รอเก้อเลยสิครับ
ใช่ค่ะรอเกอร์แล้วก็รู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ให้เกียรติกันนี้นา เสียหน้ามาก
ครับ คงรู้สึกแย่มาก
ๆ ด้วยความเสียหน้าแล้วก็อาจจะประชดด้วยมั้งคะ พอดีมีผู้ชายอีกคนมาสู่ขอในวันนั้นพอดี
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจยกเจ้าสาวให้ผู้ชายคนนั้นไปเลยค่ะ จัดงานด้วยของที่เตรียมไว้นั่นแหละ
โอ้โห ตัดสินใจเร็วมาก แสดงว่าโกรธจริง
จะอย่างนั้นค่ะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นฝ่ายเจ้าบ่าวจากชนบทเพิ่งจะเดินทางมาถึง
อ้าว มาช้าไปแล้วสิครับ
ใช่ค่ะ ก็เจอฝ่ายเมืองต่อว่าว่าเป็นคนไม่มีสัจจะไม่รักษาคำพูด ไม่มาตามนัด
ครับ แล้วก็คงแจ้งข่าวร้ายเรื่องเจ้าสาวไป
ถูกต้องค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยยกเจ้าสาวให้คนอื่นไปแล้ว แต่งงานไปแล้วเมื่อวาน ก็เถียงกันไปมาค่ะ แต่สุดท้ายฝ่ายเจ้าบ่าวก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ ก็ต้องกลับไปมือเปล่าน่าเสียดายโอกาสจริง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็รู้ไปถึงพระภิกษุในวัด พระพุทธเจ้าท่านได้ยิน ท่านก็เลยตรัสว่า เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่อาชีวะคนนี้ทำแบบนี้เพราะความโกรธ
ๆ อ๋อ มีเรื่องในอดีตชาติด้วย
ค่ะ ท่านก็เลยทรงเล่าชาดกให้ฟัง
ครับ แล้วเรื่องในอดีตเป็นยังไงครับ คล้ายๆกันไหม
คล้ายกันมากเลยค่ะ แต่แค่สลับบทบาทกันนิดหน่อย คือคราวนี้เป็นฝ่ายชาวเมืองไปขอลูกสาวชาวชนบท
ครับ แล้วก็กำหนดวันเรียบร้อย
ใช่ค่ะ แล้วพอถึงวันก็ดันไปถามอาชีวะคนอีกเหมือนกัน
อาชีวะคนเดิมในอดีตชาตินะครับ
อ่าน่าจะเป็นคนเดิมในชาติก่อนๆนะคะ แล้วอาชีวะก็โกรธอีก
เหตุผลเดิมเลย คือไม่ถามแต่แรก
ประมาณนั้นค่ะ ก็เลยบอกว่าฤกษ์ไม่ดี จัดไปจะพัง
แล้วฝ่ายเมืองก็เชื่ออีก ไม่ไปรับเจ้าสาว
ใช่ค่ะ แล้วฝ่ายชนบทก็รอเก้อเหมือนกัน สุดท้ายก็เลยยกเจ้าสาวให้คนอื่นไป
โห เหมือนเหตุการณ์ปัจจุบันเป๊ะเลยนะครับ
แต่มีจุดต่างสำคัญในอดีตค่ะ คือมีบัณฑิตชาวเมืองคนหนึ่ง ท่านได้ยินเรื่องนี้เข้า
ครับ บัณฑิตท่านนี้ว่ายังไงครับ
ท่านได้ยินชาวเมืองพูดกันว่าที่ไม่ไปรับเจ้าสาวเพราะรอฤกษ์ดี ท่านฟังแล้วแบบทนไม่ได้
อ๋อ ท่านคงเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ควร
ใช่ค่ะ ท่านเลยกล่าวค้านขึ้นมาเป็นคาถาเลยนะคะ
ครับ ข้าถามว่าอะไรครับ น่าสนใจมาก
ท่านกล่าวว่า ประโยชน์ผ่านพ้นคนโง่ผู้มัวคอยฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์เป็นฤกษ์ของประโยชน์ ดวงดาวทั้งหลายจักทำอะไรได้
โอ้โห คมมากครับ ประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์ ดวงดาวทั้งหลายจักทำอะไรได้
ใช่ค่ะ คือท่านชี้ให้เห็นเลยว่า การได้เจ้าสาวซึ่งก็คือประโยชน์น่ะ มันคือฤกษ์ที่ดีที่สุดในตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ไรต้องไปรอฤกษ์ยามจากดวงดาว
ถูกต้องค่ะ การมัวแต่ไปรอฤกษ์ยาม รอให้ดวงดาวมาบอกเนี่ย มันทำให้พลาดประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้าไป
อืม ประโยชน์ที่จับต้องได้จริงๆ
ใช่ค่ะ ตัวประโยชน์หรือโอกาสที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละคือฤกษ์คือความเป็นมงคลที่แท้จริง ไม่ใช่ดวงดาวบนฟ้าหรือคำพูดของใคร โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีอคติ
ชัดเจนมากครับ แล้วพระพุทธเจ้าท่านสรุปเรื่องยังไงครับ
ท่านก็ทรงเชื่อมโยงค่ะว่าอาชีวะในอดีตชาติ กับอาชีวะในปัจจุบันเนี่ยคือคนคนเดียวกัน
ครับ แล้วสองตระกูลที่แต่งงานกันก็คือคู่เดิม
ใช่ค่ะ ส่วนบัณฑิตที่กล่าวคาถาคมคมนั้น ก็คือพระองค์เองในอดีตชาตินั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับ ชัดเจนเลย แก่นของเรื่องนี้ก็คือ การเตือนสติไม่ให้เรายึดติดกับเรื่องฤกษ์ยามภายนอกมากเกินไป
ค่ะ จนมันกลายเป็นความงมงาย หรือทำให้เราละเลยความรับผิดชอบต่อคำสัญญา หรือพลาดโอกาสดีๆไป
ไม่ใช่ว่าห้ามดูฤกษ์หรือห้ามวางแผนนะครับ แต่เป็นการเตือนว่าอย่าให้ความเชื่อเรื่องฤกษ์มาบดบัง หรือมาทำลายประโยชน์ที่แท้จริงที่อยู่ตรงหน้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเกี่ยวกับคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับคนอื่นเนาะ
ใช่ครับ หรือเมื่อคนบอกฤกษ์อาจจะมีเจตนาไม่ดีแอบแฝงอยู่เหมือนในเรื่องนี้
อืม มันคือการให้ความสำคัญกับการเห็นคุณค่าของโอกาสและการลงมือทำมากกว่าจะรอสัญญาณจากภายนอกที่ไม่แน่นอน
ถูกต้องครับ โอกาสมาถึงแล้วก็ควรจะคว้าไว้
ฟังเรื่องนี้แล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าเอ่อในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีบ้างไหมที่เราอาจจะลังเลหรือผัดผ่อนอะไรบางอย่างไป
ครับ เพราะมัวแต่รอจังหวะที่ใช่ รอสัญญาณที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ จนลืมไปว่า เอ๊ะ ตัวโอกาสนั้นเองมันมีค่าที่สุดแล้วหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ เหมือนเรากำลังรอดวงดาวอะไรบางอย่าง มาชี้นำการตัดสินใจ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
นั่นสิคะ ก็น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีจากชาดกเรื่องนี้ค่ะ